เตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่เกม Lucky Neko นั่นเองนะคะ เกมเก่าแต่เก่าของจริงบวกทุนมา แปดสิบ ให้ดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ กดไป ยี่สิบ เข้า scatter และสามตัวนะคะ สามตัวได้ free game ป่าวะลืมไม่ได้ คือดีใจไปนั้นนะคะ เออมาคูณสี่ช็อตนี้ สาม สี่ แปด นะ bet ยี่สิบ นะคะ หกสิบห้า นะ สองหกศูนย์ นะคะ เอาเรื่องนะคะ คูณสี่คูณแปดคือใครจะงบน้อยหรืองบเยอะก็ตามนะคะ ถ้าขึ้น bet ยี่สิบ รับรองนะคะ หลักพันมีให้เห็นนะคะ ถ้าเกมมันมานะคะ เออ ถ้าเลือกเกมถูกนะคะ ลอง bet ยี่สิบ ไปเลยหยอดไปเลยทีเดียวนะคะ แรงๆเร็วๆจบๆนะคะ เออ สี่พันเก้าร้อย บวกมานะคะ สวยมากนะ เราไป bet แปดสิบ กันบ้างนะคะ เรา bet ยี่สิบ ใช่ปะ ถ้าเรามาเลือกถูกเกมปุ๊บอะ มันก็คือจะปังมากไม่ไหว คือเกมมันก็จะแตกเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดเราเลือกผิดเกม ลงไปประมาณสักอ่ะหมดร้อยหนึ่ง เกมนั้นบอดต่อไม่ได้ก็คือปล่อย แต่ถ้าไหนไหลได้คือยาวแน่นอนนะ เออ ตอนนี้เข้า free game แล้วนะ สองสองสี่ เข้ามา ช็อตนี้ สามสิบสอง เข้ามานะ สี่สิบแปด เก้าสิบหก อย่างนี้ก็คือเกมนี้มาวันนี้นะ เกมนี้ตอนนี้กำลังมานะคะ เล่นต่อยาวๆค่ะ มา สี่ศูนย์แปด นะ เล่นให้ได้งบตามที่เราแบบเอออยากบวกเท่าไหร่ก็ตามนั้นนะคะ เก้าสิบหกจุดศูนย์ศูนย์ สวยค่ะ ดูดีมากเลยนะ แมวมา สองสี่ศูนย์ นะคะ การหมุนฟรีเหลืออีก หก ครั้ง สามแปดสี่ นะคะ หกสิบสี่คูณหกอีก สามแปดสี่ สองรอบนะคะ ไป พันแปด นะคะ พันแปด บาทนะคะ สวยมากนะ การหมุนฟรีเหลือ สี่ ครั้งนะ เหลือ สาม ครั้งมา สองสองแปด เอาสวยนะ เหลือ สอง ครั้งสุดท้ายคูณหกมาช็อตนี้ สามแปดสี่ นะคะ เข้าไม้การหมุนฟรีครั้งสุดท้าย สิบหก มา หนึ่งสองแปด นะคะ อีกรอบหนึ่งคูณแปด โอเคนะคะ รางวัลรวมขึ้นมา เท่าไหร่ช็อตนี้ สองสามหนึ่งสอง นะ น้อยกว่า bet ยี่สิบเองนะทุกคน แต่ว่าไม่เสียแบบไม่เสียทุน เพราะทุนมีแค่ แปดสิบ นะ ตอนนี้เอากำไรมาเล่นล้วนๆนะคะ เล่นได้ตามสบายเลยอยาก bet เท่าไหร่ก็ได้เลย โอ้โห bet ร้อยนะคะ กดหลายทีอยู่นะเนี่ย กดจากเงินเจ็ดมาเหลือหกอ่ะ เออ ร้อยยี่สิบ มาสวยนะ ช็อตนี้ สองหนึ่งหกศูนย์ นะคะ ปังมากไหลนอกนะคะ ยี่สิบ scatter ขออีกตัวหนึ่ง ขออีกตัวเรียบร้อยนะ มา scatter อีกหนึ่งตัวพร้อมรางวัลก้อนโตมาให้ด้วยนะคะ เท่าไหร่มาดูกันค่ะทุกคน สองสามสองหกสองแปดสอง สองพันเก้า เท่านั้นเอง สองพันเก้าร้อย นั่นเองนะคะทุกคน มาได้หมุนฟรี สิบ หมุนเลยนะ มาดูการหมุนฟรีของ bet ร้อยกันบ้างนะคะ เราได้ฟรีทุกหมุทุก bet เลยเนาะ แต่ bet ร้อยได้ช้าหน่อยนะคะ สี่แปดศูนย์ ขึ้นมาเรียบร้อยค่ะ ช็อตนี้ยังไง เออหกสิบมาร้อยยี่สิบนะจะสู้ bet ยี่สิบได้ปะเนี่ยร้อยยี่สิบอีกรอบหนึ่งนะคะ
ป๋าเจมี่ ชื่อนี้มีแต่ให้ จัดไปวัยรุ่นสวรรณเขต
เข้าไหมโอ้โหคูณเยอะมากนะคะคูณจังนะคะคูณจังอย่างเดียวเลยนะคะสามสองศูนย์นะคะคูณจังนะคะเนโกะคูณจังนะชื่อของเขานะคะห้าสิบขึ้นมานะคะ เออไม่เข้าเลยเข้าแต่คูณนะคะเข้าแต่คูณนะหกสิบขึ้นมาสวยค่ะ ยังไงเข้ามายี่สิบมาสองสี่ศูนย์นะขออะไรหน่อยรางวัลก้อนโตหน่อยโอ้โหรางวัลรวมบวกไปนะทั้งหมด หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์นะยังไม่พอใจนะขออีกสักไหลนอกให้ก็ยังดีนะสามสองศูนย์นะช็อตนี้สองสี่ศูนย์เอาอะ scatter ขออีกตัวหนึ่ง ขออีกตัวหนึ่งขอดู free game อีกรอบนึงก่อนนะรอบเมื่อกี้น้อยไปหน่อยว่ะเออมาอีกรอบนึงเข้าไหมช็อตนี้ยังไม่เข้านะบอร์ดหนึ่งบอร์ดสองคูณสี่มา คูณสี่มายังไงเออสองสี่ศูนย์นะเริ่มมาทุกคนเริ่มมาอีกหนึ่งสองศูนย์นะเริ่มไหลแล้วหนึ่งศูนย์แปดศูนย์นะคะวันนี้ที่รอคอยนะคะเออหนึ่งสี่สี่ศูนย์เลยนะคะไหลมาแบบนี้ก็ปังสิคะมาต่อค่ะการหมุนฟรีเหลือสามนะชมแป๊บเดียวนะหยุดไหลเลยมาสองร้อยนะต่อไปอีกสี่ร้อยมาช็อตนี้โอ้โหพันเจ็ดจ้าแม่คูณสิบสองขึ้นไปด้วยนะรางวัลก้อนโตสองพันสามเลยนะคะมาต่อช็อตนี้บอดไหมไม่บอดนะเขาไปแปดสี่ศูนย์นะเอาเรื่องนะ free game รอบนี้ดีนะงั้นเราเล่นเป็นรอบสุดท้ายไปเลยนะคะคูณสิบหกขึ้นมาช็อตนี้ยังไง พันสองค่ะทุกคนเอาเรื่องอีกแล้วนะวันนี้นะจากทุนแปดสิบเท่านั้นนะเงินทั้งหมดนะบวกไปหมื่นเจ็ดเลยจ้า